เด็กๆที่น่ารักของคุณครูพิสุนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของผีเสื้อแสนสวยนะคะลูก แต่วันนี้นะคะ คุณครูพิสุจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ เรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อนะคะ เด็กๆพร้อมได้ยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะว่าผีเสื้อนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อประกอบด้วย หนึ่ง ปีก สอง ตา สาม หนวด สี่ ปาก ห้า ขา และหก ลำตัว เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ารูปร่างลักษณะของผีเสื้อ แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง ปีก ปีกผีเสื้อทำหน้าที่ในการบิน ตา ตาผีเสื้อทำหน้าที่รับรู้ภาพของวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เร็ว จึงบินได้ว่องไว ตามจับได้ยาก หนวด หนวดก็คือ ปากของผีเสื้อทำหน้าที่รับรู้กลิ่น และใช้ในการดูดน้ำหวานของดอกไม้ ขา ผีเสื้อมีหกขา ทำหน้าที่เกาะตามที่ต่างๆ ลำตัว ลำตัวของผีเสื้อ ซึ่งไม่มีโครงกระดูกภายใน ลำตัวเป็นวงแหวน หลายๆวงเชื่อมต่อกันด้วยเยื่อบางๆ ซึ่งเป็นส่วนทำให้เคลื่อนไหวได้สะดวก
เป็นไงบ้างคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆเคยเห็นผีเสื้อไหมคะที่บ้าน อ่า ถ้าคนไหนได้เห็นแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะลูกนะว่าผีเสื้อนั้นมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับที่คุณครูพิสุสอนไว้หรือไม่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูพิสุมีใบงานให้เลย อ่า นี่ไงใบงานวันนี้นะคะคำสั่งใบงานวันนี้ บอกว่าให้นักเรียนโยงภาพที่เหมือนกันนะคะ แล้วคุณครูพิสุจะให้เด็กๆโยงภาพตามที่คุณครูได้ทำคลิปเอาไว้นะคะ นี่นะคะคือตัวอย่างคลิปให้นักเรียนโยงภาพที่เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนโยงภาพเหมือนที่คุณครูพิสุเลยนะคะ ให้ดูว่ารูปไหนเหมือนกัน และสีไหนที่เหมือนกันนะคะ และให้นักเรียนโยงภาพให้ถูกต้องด้วยนะคะ ฝากผู้ปกครองช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยดูแลแทนคุณครูพิสุด้วยนะคะ เด็กๆกลับไปลองทำดูนะคะ ใบงานที่คุณครูพิสุได้ให้ไปนะคะลูก โดยให้คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ หรือบางคนที่ไม่สามารถที่จะทำทางโทรศัพท์ได้ ก็ให้ลูกปิ้นมา แล้วก็ลากเส้นกับดินสอก็ได้นุ่นลูกนะ และฝากให้ผู้ปกครองช่วยส่งคลิป หรือว่าส่งรูปเกี่ยวกับหน่วยการเรียนเรื่องผีเสื้อแสนสวยมาให้คุณครูด้วยนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ตามใบงานที่คุณครูได้ให้ไปวันนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ